ป้อนเขามาหน้าหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ยป้อนเขาร้านร้านเขาอยากกินข้าว
อยากให้ป้อนให้ไปกินเองนะฮะ
ตื่นมาแล้วก็กินข้าวเพิ่นว่ามันฮ้อนมาได้ดอกยายป้อน
จะใส่น้ำกะทิเจ้าละตียายไป
อะ
ตัดแล้วเนาะมันนี่เนาะ
นี่ไปแล้วไปกินทำไมเขาแล้วนะ
ตัวมันเกี่ยว
นี่เอ้ย
หัวหอมยังเจ้า
แอนแง่น
เฮ็ดไหนเนี่ยมันตายกี่กับหลัง
ออกมาแต่ห้องกินข้าวเพิ่นถามกิน
รถมือได้บ่ได้กินมื้อนี้
ผู้ถามกินข้าวเด้อไปว่าร้านข่อยชะเง้อชะเง้อ
น้องเมฆว่ากินว่าหรือว่าเมฆอะ
คนเว้ายังก็เป็นยังสิว่าชะเง้อชะเง้ออยู่โอ้จังเด้อ
อ่ากินอ่าแบบอม
ทั้งวัน
ไอเพชรก็โทรให้อ้นน้อยดูแต่มันซื้อข้าวเหนียวมาเนี่ยสาวพัน
อมปาก
น้องไม่ได้เอามือถือไปนี่มือถือเพิ่นเนี่ย
สาวน้อยโทรใส่สาวน้อย
นี่มือถือนางอ้นมาแม่นมาถึงบ่
สาวน้อยก็บ่มีเน็ตอีกเนาะ
นี่เนาะ เออแล้วน้อง
อ้ำ
ไปเติมเน็ตตอนไหนเอาน้องโทรให้
ร้านกูสิบ่อิ่มเขาสมจักเขาหน่อยเดียวนะมีบ่เขาอยู่เฮือนนั่นอิน
มันอยู่พี่เบิดมือมันบ่รู้
กินอยู่เฮือนมีบ่ข้าว
ถามมึงตาถำถามมึงตาถำเบิ่งปั้นมาให้นั่นร้านนี่
เอามาจักปัน บักตาถับมันบ่อยู่มันไปแล้ว
ยันร้านบ่อิ่ม
โอ้ยน้องโทรหันเดียวมา
มันเอาข้าวเหนียวมาให้ในจักปั้น
ให้แสงนะเอิ้นสีแสงนะโจ๊กของเขาในติ๊บมีบ่ปั้นมานี่ให้ร้านนี่มันบ่อิ่มได้คนหิวข้าวแห้งมันกินข้าวหลายได้
แล้วบ่ได้เอามือถือไปนำดอก
ข่อยมื้อเช้าก็อุ่นข้าวเย็นก็ว่าก็หลายอุ่นข้าวเย็นก็สองติ๊บข้าวบ่ได้ขาดอยู่เฮือน
ปลาปลาเอาปลาลงเกี่ยวมันหอมมันสุก
กินกับปุ่น
หวานเลย
มันหอม
โอ้ยใส่เนาะกูย่าน
โอ
เสียงคอยค้
ใส่เนาะ
นั่นนั่นว่าผู้สาวน่ะแล้วครูมาเรียนพี่น่ะ
อย
ก็คือย่านเขาบอกเอามาให้แนวใดแนวหนึ่งเอาเข่ามาให้แน่กูยกติ๊บเข่ามา
มาแล้วยาย
แม่งมวนมวน
ให้แน่พวกก็สิ
มันคือไปเต้นใส่เหล็กมันไปตะมวนเลยเขาแม่มันจับเหล็กเต้นพูดขนาดนั้น
มันมึนแล้วเหรอ
อืมไว้เขาไว้เขา
จักเขาย่างดองดองไปดองมาเขาก็หอนแอวเขาก็เต้นเล็กน้อยทำนี่ก็ซ่าแนมไป
เพื่อนน่ะเห็นว่า เออเขามามวน
อีน้อยๆนะดูลูกหนึ่งให้อีน้อยๆนะลูกหนึ่ง
บ้านชูไกลเมืองเถอะบ่อินบ้านนอกอะไรบ่
มันเป็นบ้านนอกเด้
อยู่ภูอยู่ผาตีนภูตีนผาพุ่นบ่
เป็นตะมวนเนาะบ้านนอกเป็นตะและมวน
บ้านเนาะ
สัญญาณโทรศัพท์บ่มีเลยเลยเนาะ
บ่มี
บ่เราบ่ได้ใช้ไฟฟ้าบ่ซะ
โอ้สัญญาณโทรศัพท์บ่มีก็ลำบากแล้วเฮา
ไฟฟ้าหาได้ไฟฟ้าหาแต่บ่มีสัญญาณบ่สัญญาณ
ถ้าบ่มีสัญญาณ
เฮาก็ลำบากแล้วเฮาใส่เน็ตเนาะ
แต่ท่อบ้านทุกคนได้บ่มีหาบ้านบ้าน
บ่มีฮอตไฟฟ้าบ่อิน
บ่ไฟฟ้าหามี
อ๋อ
เฮานะเฮาน่ะอยู่บ่ได้เฮาคนเน็ตบ่
บ่มีแต่สัญญาณ
ไฟฟ้ามีสัญญาณ
บ่มีเน็ตเฮา
เรา
โทรศัพท์
อยู่ได้
อยู่แบบ
บ่มี
มีสัญญาณ
ธรรมชาตินะ
แต่อยู่ได้ไปเล่นน่ะ
โทรศัพท์ ไฟฟ้ามีแต่แต่
ยามมีเล่นเน็ตเฮ็ดไหนขี่รถออกมาข้างนอก
แม่น
เขาบ่ได้ใส่เครือข่ายสัญญาณโทรศัพท์บ่ซะ
บ่ได้ใส่ค่ะแต่ท่อบ้านทุกคนได้บ่มีค่ะบ้านใกล้ทุกคนมีได้
ขี่รถมาบ้านนั่นเอาเนาะ
เครือข่ายค่ะ
อืม
เออนี่ต้องขี่เมื่อบ้านนั้น
มี แต่ยังแต่สองบ้านบ่มีบ้านคอยกับ
เอามาแล้วบ่สู้เข่านะมดจะได้ดิ
บ้านคอย
ยังทั้งอย่างอยู่เปียก
เอามา
เออเอามามาร้านกำลังกินข้าวนี่หิวข้าวแห้งบ่อีหล่ะ
อยากกินก็ทำไมไม่เดินไปเอาเองล่ะใช้คนอื่นมันก็ไม่
เอา
หิวข้าวแห้งบ่
ทันใจ ยาย
เอามันก็มีแต่น้องแต่หลานมันไม่มีผู้ใดเนาะมีแต่ผู้สาวออกมา
มานี่โอ้ยกินบ่เบิดบาทนี่เออทำสิกิน
นั่นน่ะเขาม่วนเขาเก่งกันหมดตลอดเนี่ย
ทำสิกินข้าวนี่
แซ่บปะลูกอืมผมนานมากอีชิเด้อ
เฮ้ยบอกเฮ้ยบอกมันสิบ่อันกินให้ยาย
เออ
มาให้เบ้าแม่แม่
เอออย่าเว้า
มาให้เบ้าใส่ไอ้ชิเด้อน่ะ
อืมอย่าเว้านะลูกเนาะ
ชิเด้อ
เนาะ
อีผู้ให้
บ่จบ
เออแต่สวยจังเลยโอ้โหสวย
อืมสวยดารา
น่าน่าเห็นว่า เรียนอยู่ที่นั่น
ดาราน้อยอันนี้ฮะ
เออสวย
ไผสิบ่แพง
ว้าวจะเปิดมาไล่ได้แม่
ไปเว้าแต่คอยแพงแต่เมฆโอ้ยขอยแพงหมดแต่แล้วหลานข่อยเนาะ
ยายหมอยเนี่ยแพงแต่ลูกอีลิ้นยาวส่วนลูกอีคางคกนะไม่สน
อืม เออคอยบ่เอิ้นนั่นมาหน้ากินขนมเมื่อวานนี่เอาขนมมันนั่นมาหน้าบ่อยากเด้อขนมกล้วยทอดกล้วยทอดจ้ะบ่แม่นของเพิ่นมักเด้อ
เราบอกกินแบบนั้น
เราบ่กินแนวนั้นมาหน้าข่อยนะที่ว่าแม่มอนบ่เอิ้นมาหน้าน่ะแต่แม่แล้วเรากินหมดเราบ่ได้เลือกอันนี้นะเลือกขนมคะแนนเราบ่มักเราก็บ่กิน
เราบุแยกก้อนเลือดอะไรก็ยังไง
ว่าซั่นซะไผสิบ่แพงหลานก็แพงหมดทุกคนนั่นแหละเนาะอันนี้ก็แพงเลยทั้งดาราน้อยสวัสดีนะดาราน้อยบางผิวพรรณน่ะงามไทหลานข่อยโหผิวพรรณงามไทโหในมือก็งาม
ก่อนเลือด
นะคนสวย
ขอบคุณเจ้าขังมีก่อนเลือดก็ได้เลย
ก็ได้เลยขาดก้อนเลือด
แต่เมฆก็คนรอมาหน้าก็คนสวยอุ้ยเก่งลีหลานข่อย
เอาน้ำจะได้ยังไงลึกเลยน้ำมันนะมันมันเหมือนกับแก้วนะกินอยู่ว่าแม่กินไรครับอยู่
โอ้ยกินหลายเด้อ
เอาเบิดมือไม่ได้กินเข่าวมือนี่
มันหิวข้าวแห้งเลยมันจังถามกินนี่
เออ เอาแบบนั้นเลยนะตอบฉันอืม
แต่พอลืมบอก
จะมันถามกินน่ะมันกินข้าวหลายเล็กน้อยน่ะ
อันอมดีโดเนาะอ่าพอกินคำเดียวกัดคอแล้วว่างไป
มันแซ่บ
บอกว่ามุนฟ้าให้
หักยาเสี่ยงเหมียงเนาะ
กัดเบิดขวดเลยเพราะว่า
นี่แล้วก็ว่าหักยาเสี่ยงเหมียง
ยันพอกินคือว่าโอ้มันเพียงกับพอเนาะหวานจ้า
ไอ้หิวหิวจังกินคันหิวแล้วกินข้าวแซ่บหิวเลย หอนนะหิวแล้วมันก็กินข้าวแซ่บนะลูกนะ
ใช่
ทางนั้นก็เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเด้อพี่น้องเด้
อันนี้น้ำข้าวปุ้นเด้อพี่น้อง
อนางมนต์เพิ่น เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นวันเกิดเพิ่นมื้อนี้
ใครกินไปตาม
ใส่
อ่ำเบ้อเก่ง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  เก่งอีหลี อีหล่าเก่งอีหลี
พี่น้องพ่อหน้าพ่อตากันก็มากินเฮ็ดข้าวปุ้นกันได้เฮ็ดหยังเนาะ
มันเฮ็ดอันนี้แหละง่ายดี
เออ เพราะว่าจะเป็นงานเป็นการเนาะ
อ่ำเว้ยเก่งเถอะเว้ย
ได้งานดอกตามหัว
คนสวย ผมกับผมหนามากผมกับผมหนามากผมกับผมหนามาก แพงเด้ แพงแท้ๆหลานนี่ กันเมื่อแล้วก็ยายก็คิดฮอด
ตอนนี้สีหน้ามันก็บ่งามแล้วมันน้ำมันต์ในกระทะมาเทมันว่าโอ้เปลี่ยนสีเลย กินข้าวปุ้นกินข้าวปุ้นมาเนี่ยคือพ่อ สมัย เรียนหนังสือฟังเทศ
แซ่บ
เขียนงาม
อืม
พระเจ้าขายที่ปากเจ้านี่ซื้อกินข้าวปุ้นทั่วข้างแล้ว
อืมกิน
ตีนไก่บ่มีบ่ได้ใส่เด้อพี่น้องเงินบ่พอบ่มีเงินพี่น้องเอ้ย
อยู่เฮือนกะ
เงินบ่พอ
เป็นยังไง
ก็เลยบ่ใส่เอาสำนี้
เออสนุก
เนาะกูเว้าหนักก่อนเพราะว่ากลัวกลัวเขาจะมักเว้า
โอ้ ยที่จะไปใส่มันได้แซ่บนะมาตีนไก่นั่น
ตีนไก่
แซ่บนั่นไปปรุงแซ่บสิ
ปุ่นก็บ่มีหยังเลยเงินกูบ่พอกูเลยเอาสำนี้เอาสำเงินกูนี่แหละ
ก้อนเลือดเดินมาว่ามีว่าก้อนเลือด
นี่ก็เลือด
นี่
เออนั่นแหละแซ่บที่สุดนะ
แม่กี่เทใส่ตอนนี้ได้เลย
อืม แต่ก้อนเลือดอะคักเลยแหละ
เอาได้ระวังเด้อมันฮ้อนเด้อ
ตีนไก่นะบ่ยาเถอะตีนไก่นะ
เฮ็ดอะไรวะ
เดี๋ยวมันค่อยยังไงมามาที่เขา
เอาลูกอ่ะ
เออตักใส่ก่อน
โน่บ่
แม่ต้องต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะพี่น้องเพราะว่า
อิ่มแล้วกินได้ไหมนี่ อะ
อยู่กับไฟเลยนี่พี่น้อง
น้ำจ้ะเนี่ย
ความร้อน
บ่กินบ่น้ำอิ่มเลยได้บาดนี้
ลาวา เปลี่ยนสีแบบ
แม่มากินยามาแม่มา มาพี่ลูก
กินยางไว้เบิ่งให้แม่นะฮะให้กีฬากิน
โอ้ย
มาเด้อมาเด้อ
โอ้ยเยอะว่ะ
กินยาเด้อ
อิ่มแล้วเนาะ จบแล้วเนาะ กินหมดหลายคำเติบ
กล้องเพิ่นก่อน
มีแห้งยาวบัดนี้
เอาเก้าแล้วโอเคป่ะครับ
อ่าโอเคเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ได้บาย
อ่าครับครับครับว่าแกล้งดีได้ไหม